ไม่ต้องกลัวสวัสดีค่ะ FC ตอนนี้ครอบครัวตัวดำก็มาถึงบ้านแม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ น้องมีกันทั้งหมด5ชีวิต แม่1ลูก4นะคะ ซึ่งแม่ก็ได้แยกให้เขามาอยู่ในห้องส่วนตัวนะคะ จะไม่ให้เขาปนกันกับเพื่อนๆก่อน เป็นธรรมดานะคะ เขาเพิ่งมาถึงเขาก็ยังตื่นที่ ตื่น บรรยากาศรอบข้างอะนะคะ ค่ะ ผอมมากเลยอะ ทั้งลูกทั้งแม่คือแบบ แต่ว่าโดยรวมเด็กๆอะก็สดชื่นนะคะ ไม่ได้เฉาไม่ได้อะไรนะ แม่เขาก็ไม่ได้อะไรอะค่ะ ไม่ซึมไม่อะไร เพียงแต่ว่าก็เนี่ยค่ะอย่างที่เห็นคือเขามีการตื่นพื้นที่ แล้วบวกกับเขาได้กลิ่นสาบ แมวตัวอื่นเนาะเขาก็จะมีอาการแบบนี้ค่ะ แต่ว่าแม่ให้เขาอยู่ในห้องไง ก็เดี๋ยวเตรียมน้ำเตรียมอาหารไว้ให้เขาอยู่ <coughs> ให้เขาอยู่ในนี้ไปก่อนนะ ไม่ต้องกลัวนะเหมียวนะ อยู่นี่สู่สบายแล้วลูก นับจากนี้ไปไม่ต้องเป็นห่วงนะ ไม่ต้องกลัวนะ อยู่ที่นี่นะสบายอยู่แล้ว หนูปลอดภัยนะลูกนะ จะได้กินอิ่มๆนะ อยู่เนี่ย เหมียวไม่ต้องกลัวนะ แม่จะดูแลให้ดีเหมือนที่ดูแลพวกน้องๆเขานั่นแหละนะ ไม่ต้องกลัวกัน นะนะลูกนะ น่าเอ็นดูค่ะ น้องผอมมาก ดูมีการแบบส่งเสียงคำราม ไม่ต้องกลัว อยู่ตรงนี้ปลอดภัยลูก ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวแม่จะตั้งชื่อให้ แม่จะตั้งชื่อให้เองว่าแม่นายนะ ไม่ต้องกลัวนะลูกนะ น่าเอ็นดูค่ะ ดูสิคะ <laughs> ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ที่นี่ไม่มีอันตราย เดี๋ยวแม่เอาน้ำเอาอาหารให้ แม่ก็อัปเดตให้ FC ดูแค่นี้ก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่คืบหน้า น้องเป็นอะไรยังไงเนี่ย ปรับตัวได้ดีขึ้นหรือยังไง เดี๋ยวแม่ค่อยอัปเดตให้ FC ได้รับทราบกันอีกครั้งนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามมาให้กำลังใจแม่และเด็กๆนะคะ สวัสดีค่ะ